แฟนคลับ FC เสียงแตกหลังจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กพูดกับน้องคอปเตอร์แบบนี้ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับ FC บ้านฮักน้องคอปเตอร์ต้องออกโรงปกป้องเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นบ่าวโจ้
เกิดอะไรขึ้นก็คือเป็น moment ที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหมได้แจกเขาเรียกว่าอะไรนะจ่ายเงิน
อ่า จ่ายเงินค่ะ
ให้กับลูกน้องนะครับผมแล้วก็เกิด
ค่ะ
ประเด็นที่มีน้องคอปเตอร์เข้ามาถามบอกว่าเบิกเงินหน่อย
อ่า
อืม
เพราะว่าทางด้านน้องคอปเตอร์นะคะ ก็ได้ไปร่วมงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนที่สุรินทร์ที่ผ่านมานะคะ
อื ม
แล้วบอสบิ๊กเองก็ได้จ่ายเงินค่าแรงให้กับลูกน้อง ไม่ว่าจะเป็นทางศิลปินเอยหรือว่าแดนเซอร์เอยก็คือรับกันหมด
อืม
แต่จะมีน้องคอปเตอร์นะคะ ที่นั่งอยู่ใกล้ๆพ่อแล้วก็แบบน้องอ่ะยังไม่ได้รับ แต่ว่าน้องขอเบิก
อืม
แฟนคลับ FC นะคะ พอเห็นน้องคอปเตอร์ขอเบิกเงินแล้วไม่ได้
อืม
อ่า ยังไงแล้วอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าเราก็เชื่อว่าทางด้านผู้บริหารอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็มีเหตุผลค่ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วขออนุญาตเปิดคลิปเลยได้ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเปิดคลิปเลยค่ะ อันนี้เราตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ
มาไล่คนไหนใส่อะไรใส่มือมาไล่หน่อย กระเป๋า ตัวมาใส่น้ำ ไม่บ่อยทำนี่แหละครับเซเว่น ทำไงดี เอ้า หมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ของน้องคอปเตอร์ก็คือฝากไว้กับ
คอปเตอร์ฝากไว้เพราะว่ามาไล่หลายแล้วเธอจะหกเจ็ดหมื่น
อืม
อันนี้เอาไว้ฝากเวลาฉุกเฉิน เวลาลำบากลำบนมากเอาไปใส่เพราะว่าบรู้ว่าจะมีสติบอทั้งคุณแต่ว่าทั้งคุณที่รักษาแข็งแรงพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ ก็สำหรับ บอสบิ๊กเองก็พูดชัดเนาะ
อืม
พูดชัดนะคะว่าน้องคอปเตอร์เองเนี่ยได้มาลัยเยอะแต่ละ อีพี
อืม
แล้วก็แต่ละวันเองมาลัยหน้าเวทีเยอะนะคะ แล้วก็ทางด้านน้องคอปเตอร์เองนะคะ
อืม
ก็ ก็เหมือนเด็กทั่วไปอ่ะ ก็เหมือนเห็นเพื่อนๆพี่ๆได้ ก็เหมือนอยากจะเบิกด้วยแหละ แต่บอสบิ๊กเองเล็งเห็นอนาคตนะคะ
อืม
ของน้องคอปเตอร์เองก็เรียกว่าเก็บให้ เป็นคนเก็บให้ดีกว่านะคะ
อืม
แล้วก็พร้อมกับทั้งพูดคำทิ้งท้ายเนาะบอกว่าคือในส่วนของบอสบิ๊กอะดูแลแต่ส่วนของทางนั้นอะดูแลจัดการเรียบร้อยหรือยัง
อืม
คือทางบ้าน
อืม
เพราะว่าน้องก็ได้บอกว่าเงินอยู่กับใคร คุณพ่อ
อืมคุณพ่อแต่ก็จะมีคำถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ถามตอนที่น้องคอปเตอร์ถามบอกว่าขอเบิกเงินหน่อยห้าร้อย
อ่ะ ค่ะ
อ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถามว่าจะเอาไปทำอะไร
ค่ะ
น้องบอกว่าจะเข้าเซเว่นแล้วทีนี้บอสถามว่าแล้วเงินมาลัยหลักแสนน่ะไปไหนหมด
ค่ะ
อ่าน้องก็บอกว่าอยู่กับพ่ออืม
อืม
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเนาะ
ค่ะ
ชาวเน็ตก็เสียงแตกแบบบางคนไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
บางคนก็ไปเป็นไปเป็นดราม่าจนแฟนคลับได้ออกมาปกป้องน้อง
อ่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับ ทางด้านบ้านฮักน้องคอปเตอร์นะคะ ก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า มีแต่คนรักคนเมตตา พ่อบิ๊กเก็บให้เพื่อยามจำเป็นอนาคต
อืม อืม
คุณย่าดูแลหลานดี ให้ใช้ตามสมควรแต่ละวัน อะไรที่สมควรจำเป็น เพิ่มให้ก็ให้ได้ตามสมควรเพื่อเก็บเงินซื้อบ้านย่าหลานในเงินมาลัยที่ได้จากแฟนคลับ
อืม
อ่า เพราะว่ามีแผนว่าจะสร้างบ้านเนาะสำหรับบ้านน้องคอปเตอร์
อืม
ซึ่งน้องเองก็มีความใฝ่ฝันนะคะ กับคุณย่าเองก็อยากมีบ้านของตัวเอง แล้วก็โครงการนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะ
อืม
เริ่มขึ้นจากแฟนคลับ FC นะคะ ที่คอยผลักดันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาลัยนะคะ แล้วก็กลุ่มเองก็เริ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าบ้านบ้านน้องคอปเตอร์แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าพลังรักจากแฟนคลับ
อือหือ
FC ซึ่งได้มาลัยแต่ละรอบเนี่ยก็คุณย่าเองกับคุณพ่อเองเนี่ยก็เก็บให้น้องแต่บางคนอาจไม่เข้าใจว่าเอาทำไมเก็บหมดทำไมไม่แบ่งให้น้องมาใช้บ้างคือแต่ละวันน่ะคุณย่านะคะให้น้องมาแล้วในส่วนที่จำเป็นในส่วนที่พอใช้
อืม อืม
ซึ่งนั่นก็เป็นการจัดระเบียบนิสัยของน้องไปในตัวค่ะว่ามีเท่านี้ใช้เท่านี้นะลูกอ่า
อื มแล้วในส่วนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ให้เบิกนี่ก็คือจะเอาเก็บไว้ให้น้องเบิกทีเดียวเนาะอืม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ก็เผื่อฉุกเฉินในอนาคตข้างหน้าเผื่อได้
อืม
เสริมนู่นนี่นั่นให้น้องคือเล็งเห็นอนาคตแล้วค่ะว่าสำหรับน้องคอปเตอร์เองนะคะก็คือเป็นศิลปินในสังกัดโตเกียวมิวสิกเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือดูแลอยู่ในความดูแลแล้วก็ปั้นแน่นอนอ่า
อืม
แล้วก็สำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะมีอะไรให้ว้าวตลอด
อือฮึ
ว้าวตลอดค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจะไปบุกเขาใหญ่เพื่อืที่จะตามหาสมบัติมาครอบครองอย่าหลงป่าแล้วกันกลับออกมาให้ได้พร้อมทองแท่ง
อ ม อืม
ตามหาสมบัติแล้วนะเอ๊ะคือแบบมีอะไรให้เราแบบเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นตลอดเลยสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
นี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ ยี่สิบสี่นี่ก็คือเป็นในของเอ่อกลุ่มปิดใช่ไหมบ่าวโจ้กลุ่มปิดนะคะอ่าแล้วก็สำหรับอัปเดตงานวันนี้นะคะทีมงานบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เห็นว่าไปถึงออกรายการโต๊ะนิวแหม่มโชว์ได้ออกรายการสดไปแล้วแล้วก็จะมีรายการของทางช่อง
อืม อืม
Workpoint นะคะที่ไปพร้อมกับแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกค่ะโอ้โหต้องบอกเลยว่างานเป๊ะงานปังมากๆนะคะสำหรับผู้บริหารอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเนาะแฟนคลับ FC ก็ต่างรอคอยนะคะแต่ละ อี พี ที่เป็นกลุ่มปิดเพราะว่าแต่ละ อี พี นะคะก็จะมีเพิ่มเติมตรงในส่วนที่ไลน์กลุ่มปิดเนี่ยสามารถดูได้หลายวัน
อืม
ดูได้ล่วงหน้าคือจะมีการแสดงแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็มีไลฟ์สดให้แฟนคลับได้ชมกัน
อือหือ
ค่ะ
แล้วล่าสุดน้องคอปเตอร์ก็ไปโรงเรียนนะวันนี้น่ะ
ค่ะ
อืม
น่ารักนะคะ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่เนาะแม่แม่ FC คอปเตอร์ถึงถึงโรงเรียนแล้วนะครับผมตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ในสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดอ่าขอหนูขอกำลังใจจากแม่ๆหน่อยนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เห็นว่าคุณครูนะคะให้ให้รำให้ฟังด้วยนะวันนี้
อืม
อ่า ดูได้ที่บ้านฮักเนาะ ดูได้ที่บ้านฮักน้องคอปเตอร์ นี่คือ
แต่คอปเตอร์เก่งขึ้นเนาะตอนนี้อยู่ปอไหนแล้วเนี่ย
เก่ง ตอนนี้อ่าน่าจะเทียบมหนึ่ง
แม่ปากะเบ
อืม
กาสุดแต่เศร้าปากมหายาเทวี
อันนี้จะไม่ชัดนะฟังเสียง
เห็นแม่ปากะเบนดังเมความมาซิโอทะเลที่มันมองตังปี ถือว่าอาวุธตลาดให้บอกใจมาตาดูความจริง โดยจะตก ด้วยตะวิแล้วเขานั่งปิ้งให้โอสิงกินไต
อืม
อันนี้ก็เป็นทางด้านคุณย่าของน้องคอปเตอร์นะคะ ได้นำคลิปนี้ค่ะ มาลงในกลุ่มบ้านฮัก แล้วก็ลงในเพจของคุณย่าน้องคอปเตอร์เช่นกันค่ะ เป็นเก็บความน่ารักมาฝากแฟนคลับ
อืม
FC นะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยก็คืออยากจะทราบนะว่าแต่ละวันน้องไปโรงเรียนน้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง ใดๆคือคุณครูที่อยู่โรงเรียนที่น้องคอปเตอร์ไปเรียนเนี่ยก็เป็น FC ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องคอปเตอร์เช่นกัน
อืม
ฉะนั้นแล้วแฟนคลับ FC ก็เลยหายห่วงค่ะ ดีใจที่ลูกชายนะคะได้ไปเรียนหนังสือด้วยอ่า
ครับผมอ่ะนี่คือเป็น
ค่ะ
moment เนาะของทางน้องคอปเตอร์นะครับผมที่ตอนแรกเหมือนจะเป็นดราม่าแต่เราคิดว่าคนเข้าใจอยู่เยอะอยู่ในกรณีนี้ถ้าได้ไปฟังคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อธิบายแล้วนะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมไม่ให้น้องเบิกแล้วก็มาลัยน้องเนี่ยที่มีคนถามเข้ามาว่าไปไหนหมดนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
น้องก็บอกแล้วว่าอยู่อยู่กับคุณพ่อนะครับผมอืม
อืมค่ะ ก็ใดๆคือให้น้องมาใช้แล้วล่ะ ได้ความ
อืม
ในเท่าที่สมควรนะคะ แต่ว่าน้องอาจจะมีความเป็นเด็กอะเนาะ อาจจะซื้อขนมขนมอะไรกินเยอะไปหน่อย
อืม
ฉะนั้นแล้วการที่คุณพ่อกับคุณย่าเก็บให้เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งคือน้องจะได้ใช้อย่างประหยัดเนาะ ใช้เท่าที่ควร แล้วก็อย่างบอสบิ๊กนะคะ
ครับ
ผู้บริหารเนี่ยเก็บไว้ให้ก็ยิ่งดีไปใหญ่
อืม
ซึ่งนั่นคือน้องคอปเตอร์จะได้เงินในก้อนนั้นแบบเต็มๆเลย แล้วก็ฝึกนิสัยการใช้เงินไปในตัวด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะ
ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ควรดราม่ากันเนาะสำหรับเรื่องการเบิกเงินของน้องคอปเตอร์ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มาจากทางด้านเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ได้ลงไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เกี่ยวกับการจ่ายค่าแรงของศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ